สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมนะครับเดชากร ในรายการสรุปข่าว ราคาทองคำวันนี้ ประจำเช้าวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ จริงๆวันนี้วันหยุดนะครับ แต่พอดีก็ไม่ได้มีธุระอะไรนะครับ ก็ มาว่ากันที่ราคาก่อน เพราะตอนนี้ราคาทองคำโลกก็เปิดแล้ว แต่ก่อนอื่นผมย้อนหลังเร็วๆให้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเราคุยกันแล้วในรายการพิเศษถูกไหม นะครับ รายการพิเศษมันจะคุยยาวหน่อยนะ เพราะนั้นเนี่ยในคลิปนี้จะขอแค่สรุปอะไรที่มันเร็วๆแล้วก็ผ่านมา ส่วนรายละเอียดนะครับ ผมจะวางคลิปนะครับ หรือลิงก์ย้อนหลังไว้ใต้คลิปเผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูแล้วกันนะครับ เสาร์ที่ห้า ประกาศหนึ่งครั้ง ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย เป็นราคาขายออกสุดท้ายของวันเสาร์ที่ผ่านมา รับซื้อคืน สองหมื่นแปดพันหกร้อย ครับ รูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า ประกาศ สองหมื่นเก้าพันสองร้อย รับซื้อคืน สองหมื่นแปดพันเก้าสิบเอ็ด บาท ไปเร็วๆดูราคาย้อนหลังสรุปมาให้ของอาทิตย์ที่แล้วเปลี่ยนกัน ยี่สิบสี่ ครั้ง ต้นอาทิตย์ถึงวันเสาร์ลงไป สองร้อย นะฮะ แต่ถ้าเทียบถูกสุดและแพงสุดเนี่ยมันจะต่างกันประมาณ สี่ร้อย นะครับ ห้าสิบ บาท นะ แท่งแพงสุด สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ถูกสุด สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย รูปพรรณแพงสุด สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ ถูกสุด สองหมื่นเก้าพันสองร้อย ครับ นี่คือราคาของอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ที่เราบอกว่าสูงต่ำได้เลยนะครับ ก็คือแพงสุด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญ ก็ตัวเลขกลมๆแล้วกันนะ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เหรียญเป็น ต้องบอกว่าเป็นราคาที่แบบว่าเหวี่ยงภายในไม่เกิน ครึ่งชั่วโมงนะ หรือ สี่สิบห้า นาทีแค่นั้นเองนะครับ เป็นผลมาจากตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐ จริงๆแล้วถ้าดูภาพรวมยาวๆเขาปรับตัวลงมานะครับ มี นะราคาที่สูงกว่านี้ แต่เอาได้ว่าเหวี่ยงคืนเดียวเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าตามกันแทบไม่ทัน เช่นเดียวกันนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นคู่กันนะครับ อย่างค่าเงินยูเอสดอลลาร์กับทองคำเนี่ยที่เคลื่อนที่เนี่ย ในทิศทางตรงกันข้าม ยูเอสดอลลาร์แข็งทองลง ยูเอสดอลลาร์นะครับ ถ้าปรับตัวลงหรืออ่อนค่าลงทองจะขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคืนวัน ศุกร์ที่ผ่านมาก็แข็งค่า เก้าสิบสามจุดสอง อ่อนค่า เก้าสิบสองจุดหก เนี่ย ก็สลับสับเปลี่ยนกัน เรียกได้ว่าผันผวนกันในช่วงนี้แหละครับ คู่นี้เลยนะฮะ ยู เอส ดอลลาร์กับทองคำ ซึ่งนะครับ เราจะเห็นด้านขวามือของคุณผู้ชมนะครับ ในกราฟนะครับ ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่า แน่นอนฮะ ด้านซ้ายมือเนี่ย ค่าเงินบาทจะปรับตัวอ่อนค่านะครับ ตอนนี้ ค่าเงินบาทเนี่ยยังไม่ได้เปิดตลาดบ้านเราเปิด แปดโมงครับ เพราะฉะนั้นเองต้องไปจับตาดู แปดโมงนะครับ ไม่ใช่ดูในรูปละ สามสิบเอ็ด บาท สี่สิบ ตังค์แล้วตลอดศกเลยไม่ใช่นะฮะ ต้องดู แปดโมงเช้าต้องเช็คกันตรงนั้นนะครับ คุณผู้ชม ตอนนี้ตลาดค้าเงินบ้านเรายังไม่เปิดนะครับ ตอนนี้ก็เช้าตรู่แค่นั้นเอง นะเบื้องต้นเนี่ยเขาปรับตัวอ่อนค่ามาเห็นไหมครับในตลาดโลกที่เปิดกันแล้วตอนนี้เนี่ยสำหรับ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเพราะฉะนั้นค่าเงินบาทมีโอกาสมาทดสอบนะ สามสิบเอ็ดบาทสามสิบห้า สตางค์หรือ สามสิบเอ็ดบาทสามสิบ สตางค์ในเช้าวันนี้ได้ ค่าเงินบาทแข็งค่าถ้าทองลงแบบนี้ทองถูกครับ กลับกันถ้าทองขึ้นค่าเงินบาทแข็งค่าแบบนี้เนี่ยเขาจะเวลาแพงเนี่ยแพงจะได้ไม่เยอะก็คือขาดทุนกำไรกันหน่อยนึงแล้วกันนะครับนี่เบื้องต้นสรุปไปเร็วๆนะครับต่อเนื่องกันด้วยดัชนีตลาดหุ้นดาวโจนส์ดัชนีตลาดหุ้น NASDAQ ดัชนีตลาดหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลงหมดศุกร์ที่ผ่านมานะครับ คือไปเร็วๆนิดนึงนะครับเพราะว่าท้ายคลิปมันมีพูดไว้อยู่แล้วนะครับไอตัวรายการพิเศษอะผมพูดยาวไว้หมดแล้ว นะครับตอนนี้เช้าขอเร็วๆสั้นๆเพราะบางท่านก็ดูมาแล้วนะครับแน่นอนดัชนีตลาดหุ้นดาวโจนส์ปรับตัวลงมาตามรูปนะครับ จุดสูงสุดเดิม สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับก็แทนที่จะขึ้นไปทะลุ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ เนี่ยเจอขายกันสองวันติดติด พฤหัสศุกร์ แล้วต้องบอกว่าค่อนข้างจะสวนทางกับตัวเลขเศรษฐกิจด้วยเนี่ยข่าวออกมาก็คือตลาดเนี่ยบุ๊กกำไรบุ๊กกำไรก็คือว่ามีกำไรแล้วก็ออกกันก่อนหมดเลยเนี่ยนะครับ ตอนนี้แนวรับที่สำคัญของดาวโจนส์อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบ ถ้าหลุดนี้มันจะดีต่อ ทองคำแต่นะครับทองคำอยู่ในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ พูดโดยองค์รวมภาพรวมคือมันจะต้องดีกับสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำครับเพราะฉะนั้นเงินทุนที่ขายกำไรที่ได้จากดัชนีตลาดหุ้นดาวโจนส์สหรัฐต้องเลือกฮะไปตลาดพันธบัตรไปค่าเงินยูเอสดอลลาร์หรือนะครับมาที่ทองคำอันนี้ต้องมองให้ออกฮะเพราะบางทีเนี่ยตลาดหุ้นขึ้นเนี่ยทำไมทองไม่ขึ้นเดี๋ยวเราจะสับสนกัน นะ สรุปตัวเลขอีกครั้งหนึ่งศุกร์ที่ผ่านมานะครับตัวเลขที่ไม่ดีกับตลาดหุ้นคือตัวเลขจ้างงานนอกภาคการเกษตร ออกมานะครับ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน น้อยกว่าที่คาดการณ์คือ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน และน้อยกว่าเดือนที่แล้ว หนึ่งล้านสามแสน ประธานโทษ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พัน นะครับตัวเลขไม่ดีหุ้นลงอันนี้ค่อนข้างสอดคล้องนะครับแต่อัตราการว่างงานเขาลดลงด้วย ไม่ใช่ไม่ลดครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งในเชิงลึกจริงๆมันสะท้อนถึงว่าอาทิตย์หน้านู่นแหละครับสิบห้ากันยาที่จะมีการประชุมธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐว่า คณะกรรมการกำกับนะนโยบายการเงินของบ้านเขาเนี่ยของธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเนี่ยซึ่งดำ นำโดยคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยจะตัดสินยังไงนะครับจะคงดอกเบี้ยไม่คงดอกเบี้ยหรือ มีมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่อีก หรือนะครับมีมีมาตรการเกี่ยวกับนโยบายการเงินอะไรเพิ่มเติมเนี่ยตลาดจะไปจับตราช่วงนั้นก่อนนะครับวันนั้นถ้าคุยกันในรอบอาทิตย์ กับตัวเลขเศรษฐกิจแบบนี้นะครับเราก็มองได้ว่านะครับมีโอกาสไซด์เวย์ยกเว้นว่ามีปัจจัยอื่นเข้ามานะครับที่แบบเซอร์ไพรส์ตลาดหรือเข้ามากระแทกแบบเร็วๆแบบไม่ได้ทันตั้งตัว นะฮะเพราะฉะนั้นข่าวของทองคำวันนี้นะครับ ล่าสุดในเช้าวันจันทร์เนี่ยก็เป็นข่าวอัปเดตขึ้นมานิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะน่าจะเป็นของวันศุกร์นะครับ เพราะตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวอัปเดตที่ไหนเขียนกันนะครับ อทองไม่ได้ไปไหนนะครับ จากการที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยออกมาดี ซึ่งมันทำให้ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นนะครับ มาอ่านเนื้อความทั้งหมดเนี่ย ก็จับประเด็นได้ว่ายังเป็นข่าวเดิมของ ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาในบ้านเขาก่อนนะครับ มันจบไปที่คำว่าทองเนี่ยนะครับ correlation น่าสนใจครับคำนี้นะครับ มันใช้กันมาโดยตลอดนะครับ correlation คือความสัมพันธ์นะกับอะไร ดอลลาร์เนี่ยตอนนี้เนี่ยยกระดับขึ้น นะครับ เห็นไหมครับว่าตลาดโลกดูนักวิเคราะห์ต่างๆ โลกดูนะนักวิเคราะห์นะครับของโลกดูนักข่าวของโลกดู เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นใครที่จะไม่ตามเรื่องแบบนี้นะครับ บางทีเนี่ยนะครับบางทีเราจะมีศาสตร์ไหน ข้อที่หนึ่งบ้านเราไม่ใช่รายใหญ่ที่ไปเล่นในตลาดทอง มองภาพบอกไหมฮะข้อที่สองเนี่ยบ้านเราเนี่ยพูดถึงว่าจริงๆความเร็วในการเข้าราคาในการ trading เนี่ยช้ามาก นะครับด้วยอุปกรณ์และเทคโนโลยีนะคุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นต้องไปดูโลกด้วยคุณผู้ชมเขามองกันยังไงเขาแปลมาว่าความสัมพันธ์กับทองตอนนี้โดนยกระดับ คืออะไรฮะ ปกติเนี่ยทองกับ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมันมีความสัมพันธ์เขาใช้คำว่า correlation ในเชิงการคำนวณเขามี ค่าเบต้าเนี่ย correlation ตัวเนี้ยทำได้ในไฟล์ Excel นะครับน้องๆคนเขาที่เรียนพวกเศรษฐศาสตร์พวกเรียนภาคการเงินพวกนี้คำนวณกันหัวปั่นแต่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาเพราะจริงๆแล้วมันจะอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดแปด ถึง ศูนย์จุดเก้า ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเบต้าที่ perfect ที่สุดหรือความสัมพันธ์ที่ perfect ที่สุดเนี่ยนะครับที่ดีที่สุดมีค่าเท่ากับหนึ่ง หมายความว่ายังไงถ้าอีกตัวหนึ่งลงอีกตัวหนึ่งจะขึ้นตรงตัวเลยครับ ลงมาสิบอีกตัวหนึ่งขึ้นสิบ นะแต่ทองกับ ยู เอส ดอลลาร์มีความสัมพันธ์เหมือนกันแต่มันไม่เต็มหนึ่งมันแค่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากสุดก็เก้าสิบห้า นะครับเพราะนั้นเองเนี่ยตอนนี้โดนยกระดับก็แสดงว่าอธิบายภาษาชาวบ้านว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับถ้า ทองลงสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทองอาจจะขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้มันนะครับทะลุผมว่าน่าจะทะลุ เก้าสิบ เก้าสิบห้า แล้วแหละสัมพันธ์กันแบบว่าตรงตัวมากมาย นะครับเขาบอกว่าโดยเฉพาะในช่วงที่สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตอนนี้ทองกำลังชั่งน้ำหนักเลย นะครับจากการที่ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับนะครับเขาบอกว่า bounce in the greenback greenback คือชื่อเล่นของ ยู เอส ดอลลาร์นะ follow นะฮะ the solid report นะครับก็คือว่าตัวเลขที่นะโดยเฉพาะนะตัวเลขที่อัตราการว่างงานที่มันลดลงอ่ะอย่างที่ผมชี้ให้ดูเมื่อสักครู่นะ มันมันเรียกว่าหนุนให้ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นมา คุณผู้ชมอาจจะสงสัยเราเราท่านท่านอาจจะสงสัยว่าเอ้ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเห็นไหมดูตามข่าวเนี่ยโอ้แข็งค่ามาตั้งแบบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะไปถือทำไม ยู เอส ดอลลาร์มันด้อยค่าก็ต้องเรียนไว้เสมอนะครับว่าในระยะยาวถ้าเป็นอย่างนี้ด้อยค่าแน่ๆแต่ในระยะสั้นยังมีความต้องการใช้ยังมีความต้องการถือยังเป็น global currency ยังเป็น global usage อยู่ ทุกคนเนี่ยจำเป็นต้องใช้ทั่วโลกจำเป็นต้องใช้เนี่ยพูดภาษาชาวบ้านเนี่ย เพราะฉะนั้นเองในระยะอันสั้นก็ยังมีความต้องการ ยู เอส ดอลลาร์อยู่ ตัวเลขเศรษฐกิจที่แข็งเนี่ยสมมุตินะฮะตลาดหุ้นไม่ดีแบบเนี้ยอย่าลืมว่าเขามีตลาดพันธบัตรครับ และถึงแม้สมมุติเลยนะ worst case เนี่ยเงินไม่ได้เข้าไปซื้อตลาดในในในการลงทุนตลาดพันธบัตร แต่ตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีมันสะท้อนถึงความมั่นคงของประเทศนั้นๆถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยการที่ถือคุณถือเงินสกุลที่อ่อนค่าด้อยค่าจากประเทศที่มีเศรษฐกิจตกต่ำจากเจ้าจากภาวะจากเจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยคุณแค่ convert หรือเปลี่ยนสกุลเงินมันก็เป็นการเข้าไปซื้อ ยู เอส ดอลลาร์โดยปริยายแล้วครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง อะไรที่อ่อนอยู่บ้างช่วงนี้นะครับเยนเนี่ยจากแข็งผิดปกติมาก็เริ่มกลับมาอ่อนนะหยวนเนี่ยจากที่แข็งผิดปกติมาค่าเงินหยวนเนี่ยก็เริ่มกลับมาอ่อน ยูโรที่เริ่มนะครับปรับตัวทรงเนี่ยเขาเรียกว่าแข็งค่ามาโดยตลอดตอนนี้ก็ปรับตัวอ่อนค่าสามสกุลหลักไม่ค่อยมีใครถือหวยเลยมาออกที่ ยู เอส ดอลลาร์ไงครับแต่เขาบอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ยู เอส ดอลลาร์ที่แข็งเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแบบว่ามันยังคงไม่เปลี่ยนนะครับเขาเรียกว่าจุดยืนของธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐนะที่ต้องการที่จะแบบว่าปั๊มเงินเข้าระบบมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่นั่นแหละอันนี้ยังคงเป็นบวกกับทองนะครับอันนี้เราต้องท่องไว้อยู่กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับพิมพ์เงินเข้ามามากขึ้นนะครับ average inflation ที่คุณเจอโรมพาวเวลเคยพูดอัตราดอกเงินเฟ้อแบบโดยเฉลี่ยมันก็สูงขึ้นดีกับทองแต่ระยะสั้นมันจะยังคงที่เรียกว่าเอ่อมันยังดีกับตลาดหุ้นและยูเอสดอลลาร์ต่อนะครับก็เลยให้ความหมายว่าอ่าคนที่เขาไปสัมภาษณ์นักข่าวไปสัมภาษณ์มันก็เออนะมันก็ยังดีกับทองแหละแต่นะครับในระยะยาวอันนี้คือภาพของข่าวเช้านี้ครับก็ยังคงเป็นภาพที่ว่าอธิบายกันนะโดยเฉพาะในเรื่องเจาะลึกนะครับของความสัมพันธ์ระหว่างทองกับยูเอสดอลลาร์แล้วกันวันเราก็ต้องไปจับยูเอสดอลลาร์ต่อฮะในเรื่องโลกทั้งโลกเขามองกันแบบนี้นะครับเราคงไม่พิสดารนะครับไปนั่งเทียนกันเอาเองถูกไหมครับว่าเออเราไปมองตัวนั้นตัวนู้นตัวนี้ดีกว่าเนี่ยนะครับเบื้องต้นยูเอสดอลลาร์เป็นไงครับทรงนะครับก็คือการถ้าวิเคราะห์ปัจจัยทางพื้นฐานอันนี้คุยไปแล้วเมื่อวันเสาร์นะครับยาวๆเลยฮะรายการพิเศษนะฮะต้องต้องบอกว่าอาจจะต้องพูดภาษาให้ง่ายหน่อยก็ต้องกลับไปดูกันก่อนแล้วมาคุยตัวนี้ก็ไม่จบนะครับตัวนี้จะไปเร็วๆนิดหนึ่งยูเอสดอลลาร์ล่าสุดก็ยังคงในกราฟรายวันเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวแข็งค่าต่อ เพราะเพราะว่าจริงๆแล้วแนวโน้มเขาลงแต่ลงเหมือนกับเป็นพักฐานดีกว่าพักฐานแล้วก็มีสัญญาณที่จะกลับตัวขึ้น อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นะค่าเงินยูโรจริงๆแนวโน้มเขาขึ้นแต่ตอนนี้เขาก็พักฐานเหมือนกันปรับตัวลง ระยะสั้นถึงกลาง ยู เอส ดอลลาร์มีโอกาสที่จะแข็งค่ามันก็ไม่ค่อยดีกับทองนะครับแต่นั้นเป็นกราฟรายวันนะ ถ้าเป็นกราฟรายชั่วโมงอย่างในรูปเป็นกราฟรายสี่ชั่วโมงครับสี่ชั่วโมงเป็นยังไงบ้างนะครับกราฟรายวันเนี่ยเราท่องไว้ก่อนนะเมื่อสักครู่เนี่ยกราฟ day เนี่ยนะครับ กราฟ day เนี่ยผลออกมาเมื่อสักครู่เนี่ยฟอร์มตัวกำลังจะปรับตัวขึ้นแต่ในกราฟรายสี่ชั่วโมงเป็นยังไงนะครับมีนะครับ bearish convergence divergence นะครับก็คือสัญญาณการกลับตัวชนิดหนึ่ง เห็นไหมฮะ เอส สี่ นะครับก็คือมีโอกาสปรับตัวลงเพราะนั้นอาจจะเป็นการอ่อนค่าในวันก็ได้ เราก็ดูไว้ นะทีนี้พอดูว่าอ่อนค่าแต่จริงๆแล้วรายวันเนี่ยจะขึ้นเนี่ยก็แสดงว่าใน trading สั้นๆในมุมในวันสองวันสั้นๆอาจจะวิ่งอยู่ในกรอบครับไม่ไปไหนรอตลาดเผยตัวเนี่ยเราก็ท่องไว้ก่อนเนี่ย เก้าสิบสามจุดสอง เนี่ยวันนี้นะครับ กับเนี่ยประมาณ เก้าสิบสองจุดหก ก็อยู่กึ่งกลางพอดีนั่นแหละ นะครับว่าตลาดจะไปยังไงก็กรอบนี้ทั้งวันนี่แหละนะครับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับถ้า ยู เอส ดอลลาร์ปรับตัวลงต่อนะครับจนล่าสุดมัน เก้าสิบสองจุดแปด ใช่ไหมมาทดสอบ เก้าสิบสองจุดหก แบบนี้ทองก็ขึ้นถ้าหลุดลงมาเลยแรงๆนะครับแบบนี้ทองก็พุ่งแรงๆเหมือนกัน ในทางกลับกันเนี่ยเรามองภาพไว้ก่อนนะเออถ้าสมมุติเขาปรับตัว rebound ขึ้นไปที่ เก้าสิบสามจุดสอง ล่ะอันนี้ก็ทองก็ลงเห็นไหมครับ และถ้าเขาขึ้นแรงๆอีกไปทดสอบ เก้าสิบสามจุดสี่ ล่ะอันนี้ทองก็ลงแรงในทางกลับกัน เพราะข่าวที่บอกก็บอกแล้ว correlation ตอนนี้มันโดนยกระดับขึ้นมาแล้วผมก็อธิบายไปเรียบร้อยแล้วมันสัมพันธ์กันยังไง เบื้องต้นก็ยังท่องไว้ก่อนครับถามว่าทำไมก็คู่นี้แหละครับแล้วก็ sideway นะครับต่อถ้า ยู เอส ดอลลาร์ไม่ไปไหนทองก็จะ sideway นี่คือเหตุและผลครับของวันนี้พรุ่งนี้แล้วกันนะครับในช่วงวันสองวันนี้ แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจของอาทิตย์นี้นะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมแน่นอนอาทิตย์หน้า วันจันทร์ครับจันทร์อังคารพุธเนี่ยมาแน่สิบห้ากันยาเนี่ยถ้าผมจำไม่ไม่ผิดนะอังคารสิบห้ากันยาเริ่มแล้ว แต่อาทิตย์นี้ยังมีครับเพราะฉะนั้นพักอาทิตย์หน้าไว้ก่อน นะแนวโน้มหรืออารมณ์ตลาดตอนนี้นะครับน่าจะไซด์เวย์ต่อเพราะไปรอผลการประชุมอาทิตย์หน้าแต่นะครับอาทิตย์ในระหว่างอาทิตย์ก็ไม่ใช่ไม่เหวี่ยง มีหมดครับทั้งนะครับของ อี ซี บี คือนะครับของธนาคารกลางแห่งชาติ ยุโรปนะมีการแถลงการแล้วก็นะครับประกาศนโยบายทางด้านการเงินถามว่าเกี่ยวไหมเกี่ยวโดยตรงเลยครับ กับ ยู เอส ดอลลาร์เพราะถ้าประกาศออกมาแล้วทำให้ค่าเงินยูโรอ่อนค่า ยู เอส ดอลลาร์แข็งต่อ ในทางกลับกันเนี่ยถ้าประกาศสมมุติว่าไม่กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วขึ้นอัตราดอกเบี้ยสักหน่อยแบบนี้ยูโรก็แข็งค่าและค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็จะอ่อนค่า ส่วนในตัวของอ่าสหรัฐเองเนี่ยที่ส่งผลกระทบกับค่าเงินยูเอสดอลลาร์ก็มีเหมือนกันเนี่ยนะในทุ่มครึ่งของวันพฤหัสทั้งหมดเลย สี่ซ่าห้าตัวเนี่ยนะครับ Core พี พี ไอ ครับ Producer หรือ Producers Price Index คือดัชนีการเปลี่ยนแปลงราคาของผู้ผลิต หมายความว่ายังไงนะครับ ราคาสินค้าที่เขาผลิตออกมาแล้วจะแพงขึ้นไหม นะครับ ถ้าพูดถึงราคาสินค้าจะแพงขึ้นไหม มันเป็นการพูดภาษาชาวบ้านว่าอัตราเงินเฟ้อนะครับ หรือเงินเฟ้อจะเพิ่มขึ้นไหม ตัวเลขคาดการณ์เป็นไงครับ น้อยลงกว่าเดิม น้อยลงกว่าเดิม เงินเฟ้อไม่ได้สูงขึ้น ทองเอาอะไรมาขึ้นครับ ถ้าดูตามปัจจัยพื้นฐานตรงนี้ แต่ให้ดูตัวเลขประกาศก่อนนะครับ นี่คือการคาดการณ์ว่าจริงๆแล้วอัตราเงินเฟ้อไม่ได้สูงขึ้นครับ นี่คือต้องมาดูปัจจัยพื้นฐานกันแบบนี้ ในขณะที่จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานของสหรัฐก็ทำท่าจะลดลง แบบนี้ตัวเลขสามตัวขีดไปก่อนเลยยังไม่ประกาศมันติดลบกับทองหมดเลย และข้ามไปถึงนะครับวันศุกร์ Consumer Price Index ดัชนีราคาผู้บริโภคบ้างเอายังไง ตอนนี้ยังไม่กล้าคาดการณ์กันเลย <laughs> นิ่งเลยตอนนี้ไม่มีใครกล้าเข้ามาคาดการณ์แต่ว่าจริงๆแล้ววันพฤหัสวันพุธเนี่ยน่าจะมีตัวเลขคาดการณ์ครับวันนั้นเรายกตัวนี้ไว้ก่อน แต่เร็วที่สุดตอนนี้ถ้าเอาตัวเลขแบบจังๆเลยเนี่ยต้องวันพฤหัส พฤหัสยังไม่มาไม่ถึงวันนี้จันทร์อังคารก็ต้องมองว่าเออนะจริงๆแล้วหนึ่งยูเอสดอลลาร์ที่เป็นปัจจัยพื้นฐานใช่ไหมสองเนี่ยนะอารมณ์ตลาดจะเป็นยังไงสามเนี่ย เอส พี ดี อาร์ จะเข้าไหมเราก็ว่ากันไปทีละเรื่อง ยู เอส ดอลลาร์ว่ากันไปแล้วนะครับอารมณ์ตลาดว่าเป็นยังไงนะครับ อาทิตย์นี้นะครับสิบห้า professional นะครับน่าจะเป็นนักวิเคราะห์ของทางฝั่ง Wall Street นะครับที่คิดโก้ก็ไปสัมภาษณ์มาเนี่ย เขามองว่าจริงๆแล้วตอนนี้นะครับสี่คนเขาบอกว่ามองขึ้นจากสิบห้าคนนะ ที่เหลือเก้าคนก็มองว่าทองอาทิตย์นี้ลง ส่วนรายย่อยส่วนรายย่อยไม่ต้องพูดถึงครับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อาทิตย์นี้ก็ยังมองขึ้นต่อเป็นสองอาทิตย์ติดต่อกันนะต่างกันครับนักวิเคราะห์นะครับของทางฝั่ง Wall Street มองว่าน่าจะลงมากกว่าจริงๆก็คือภาพหรืออารมณ์ตลาดไม่ได้สอดคล้องกันระหว่างนักวิเคราะห์กับรายย่อยแบบนี้ มีโอกาสไซด์เวย์สูง แต่ต่างคนต่างมุมครับ ถ้ามีปัจจัยที่คาดการณ์ไม่ได้ก็อาจจะลงได้เช่นเดียวกัน น้องภาพบอกนะครับต่อมาในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานของทองอีกตัวหนึ่งคือกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับผมคงไม่พูดรายละเอียดเยอะนะสำหรับรูปนี้นะครับพูดไปแล้วจริงๆว่าในในส่วนที่เราคุยกันวันเสาร์อาทิตย์นะครับ รายการพิเศษเหมือนเดิมนะครับวันที่ห้าที่ผ่านมานะครับสรุปตลาดก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตันที่ยังถืออยู่จริงๆราคาทองทำนิวไฮคุณผู้ชมจะเห็นว่าไฮเดิมเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม ตันยังขึ้นไปไม่ถึงเลยครับ ในขณะที่ สิงหาที่ผ่านมาถ้าเอาเฉพาะสิงหานะครับเดือนเดียวซื้อแค่ หนึ่งจุดหก ตันเอง และในอาทิตย์ที่แล้วของอาทิตย์ที่แล้วนะครับขายกัน หนึ่งจุดสี่ ตันคือทรงๆสุดๆปัจจัยพื้นฐานไม่เข้าเนี่ยฮะอีกตัวหนึ่ง ที่จะทำให้ราคาทองขึ้นลงถ้ากองทุน เอส พี ดี อาร์ ซื้ออันนี้ก็ไปต่อได้ ในทางกลับกันถ้าเขาขายอันนี้ทองก็ลงแต่ถ้าเขาไม่ซื้อไม่ขายก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งครับที่จะทำให้ราคาทองก็เคลื่อนไหวในกรอบนี้แหละ สามสี่ ปัจจัยที่กล่าวมาเนี่ยนะอย่างที่เห็นว่าเออตอนนี้เราก็ได้เห็นราคาที่ไม่ไปไหนเหมือนกัน เห็นไหมครับมันก็สอดคล้องกันทั้งหมดที่เราได้คุยกันนะคุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นเรามาตั้งนะครับกรอบการนะ trading นะครับหรือว่ากรอบการเคลื่อนไหวของ ในวันกันก่อนนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นั่นแหละเป็นแนวต้านเดิม นะครับในขณะที่แนวรับสำคัญก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญนะถ้าเขียนค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ได้เนี่ยก็ประมาณสัก เก้าสิบสามจุดสอง นะครับที่ได้คุยกันเมื่อสักครู่เนี่ยก็ตั้งไว้ก่อนนะ เก้าสิบสามจุดสอง กับ นะ เก้า ไม่ใช่สิข้างบนสิ เก้าสิบสามจุดสอง มันต้อง มันต้องแข็งค่าเอาถูกแล้วถูกแล้วฮะ ตัวนี้จะเป็นต้อง เก้าสิบสอง จุดแปด เนี่ยแค่นี้ ถ้าไม่ได้ไปไหนนะครับ ยู เอส ดอลลาร์ก็จะอยู่ในกรอบนี้ใช่ไหมถ้า ยู เอส ดอลลาร์ไม่ไปไหนทองก็จะวิ่งในกรอบนี้ เบื้องต้นนะทำท่าจะอ่อนค่าเพราะฉะนั้นก็อาจจะขึ้นไปก่อนนะ ที่แนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า คนที่เล่น trading ในกรอบมีกำไรก็ออกได้ นะครับแต่ทั้งไม่มีกำไรก็ไม่ต้องขายขาดทุนครับคุณผู้ชมนะครับถือต่อได้เช่นเดียวกัน ระหว่างวัน ยู เอส ดอลลาร์เกิดปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาเขาอ่อนนะแล้วก็มันลงแนวรับเดิม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญ ยู เอส อ่า ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐสำหรับราคาทองแบบเนี้ย ก็เล่นในกรอบนี้เหมือนเดิม โลของวันศุกร์เท่าไหร่ หนึ่งพันเก้าร้อย สิบห้า เห็นไหมครับ เพราะจริงๆแนวรับที่ อีกจุดหนึ่งที่ก่อนหน้านี้ที่ ทดสอบมาโดยตลอด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ถ้ายังจำกันได้ ถ้าเกิดอารมณ์การเหวี่ยงขึ้นอย่างที่ได้คุยให้คุณผู้ชมฟังเมื่อสักครู่นะ การเหวี่ยงมันจะเป็นในลักษณะแบบกรณีไหน ถ้าสมมุติว่าเขาจะลงเห็นไหม มันก็จะเป็นแนวรับเดิม หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ถ้าเหวี่ยงนะฮะเราจะได้ดูแนวรับแล้วก็จุดเฉลี่ยที่ค่อนข้างจะถูกทีเดียวนะครับ เนี่ยถ้าเหวี่ยงขึ้น ถ้าเหวี่ยงลงนะครับ ถ้าเหวี่ยงลงคือ ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ก็สัก เก้าสิบสามจุดสี่ เนี่ยทดสอบไหมนะครับ หรือทะลุไปต่อเนี่ยก็ต้องมาดู หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า หรือในกรณีที่อ่อนค่าเยอะๆ ทะลุต่อไปได้ แบบว่าประมาณว่าลงมาแล้วก็นะขึ้นต่อ ขึ้นต่อแล้วไม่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 ไปในกรอบนะครับ แบบเหวี่ยงแรงๆ ได้ไหมได้เหมือนกัน ที่แนวต้านเดิมนะเท่าไหร่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เช่นเดียวกันถ้าเขาขึ้นไปเนี่ย นะ ยู เอส ดอลลาร์ควรเป็นเท่าไหร่ตรงนี้ เขาจะหลุด เก้าสิบสองจุดหก มาตรงนี้ไม่ใช่ เก้าสิบสองจุดแปด นะครับ เพราะราคาปัจจุบัน เก้าสิบสองจุดแปด ขออภัยด้วย แล้วไปทดสอบที่ เก้าสิบสองจุดหนึ่ง เลย จุดสี่เอาไม่อยู่ เก้าสิบสอง เดิมเลย แบบนี้เราก็น่าจะได้เห็นราคาทองคำไปถึง เก้า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เห็นไหมครับ แต่เบื้องต้นก็ว่าในกรอบนี้ก่อนนะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญ เช่นเดียวกันมาดูราคาทองคำแท่งออนไลน์ในประเทศก็เหมือนเดิมเห็นไหม สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ ซื้อให้ได้ต่ำกว่านั้น trading ในมุมในวันไม่ใช่จุดเฉลี่ย จุดเฉลี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไม้ที่หนึ่ง นะครับ แบบว่าเอาถูกๆกันเลย ลงมาถึงไม่ถึงมันอีกเรื่องหนึ่ง ลงมาไม่ถึงคุณไม่ได้เฉลี่ย แสดงว่ามันขึ้น มันขึ้นก็ขึ้นไปหา ต้นทุนเดิมของคุณนะ นะครับ แต่ผมห้ามคุณให้ซื้อตรงนี้ไม่ได้นะ แล้วคือในมุมของการวิเคราะห์จุดเฉลี่ยที่ได้เปรียบอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ ต้นทุนคุณจะลง ลงมาไม่ถึงก็แสดงว่าขึ้นสิ ขึ้นมาก็ไปถึง ขึ้นมาแล้วถ้าไปถึงต้นทุนเดิมของคุณ คุณก็ขายทำกำไรสิครับ ไม่จำเป็นต้องใช้กระสุนให้สิ้นเปลืองไม่ใช่เหรอ ตรรกะและ logic มันเป็นแบบนี้ครับ แต่ถ้าคุณอยากเฉลี่ยตรงนี้มันเป็นเรื่องของการบริหารพอร์ตของทุกท่าน อันนี้ห้ามกันไม่ได้ มองภาพออกไหมครับ นี้ลงมาแล้ว วันนี้เป็นยังไงบ้าง ยู เอส ดอลลาร์กำลังจะลงเออ ก็ลุ้นต่อไปถึงไหมในกรอบในการเคลื่อนไหวของเขานะครับ อย่างเช่น ในกรอบการเคลื่อนไหวเท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ประมาณ สองหมื่น นะ แปดพัน เก้าร้อย สองหมื่นเก้าพัน เนี่ยมีกำไรก็ขาย trading นะครับ ไม่ใช่ขายขาดทุนนะ แล้วอ่อนตัวลงมาก็ลงมาเหมือนเดิมมา สองหมื่นแปดพัน แปดร้อยห้าสิบ ก็วิ่งในกรอบนี้ เกิดขึ้นเยอะลงเยอะนะครับ ลงเยอะนะทุกคนก็อยากเฉลี่ยอยู่เหมือนเดิมก็เนี่ย สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย หรือใครที่จะหาเป็นไม่ได้เฉลี่ยมาก่อนหน้านี้ไม้แรกกับตรงนี้แหละครับ ได้เปรียบมากกว่า ต้นทุนคุณจะลงมาเยอะทีเดียว ทีนี้ถ้าเขาปรับตัว rebound ขึ้น ค่อยขายทำกำไร ส่วนที่เฉลี่ยเป็นไม้ที่หนึ่งตรงนี้แล้วนะครับ เฉลี่ยเป็นไม้ที่สองไหม คำตอบคือไม่เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ในทางกลับกันถ้าทะลุนะครับ สองหมื่น เก้าพัน ขึ้นไปก็ดูฮะ สองหมื่น ประมาณ สองหมื่นเก้าพันสองร้อย เนี่ย จุดสูงสุดเดิม นะครับ ก็ใครที่รออยู่นะ ต้นทุนประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ถ้วนก็นู่น สองหมื่นเก้าพันสองร้อย ก็ไปขายให้ได้เช่นเดียวกัน แต่ ยังมองกรอบ sideway ครับ ยังมองกรอบ sideway สองหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบ ถึง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย ของอาทิตย์นี้ เช่นเดียวกันกับทองคำที่ซื้อขายโดย ใช้ราคาสมาคม อ่อนตัวลงมาเหมือนเดิมฮะ ต้องมาสูตรเดิมอย่างที่เคยให้เห็นนะ ต้องให้ต่ำกว่าเส้นนะครับ moving average เส้นนี้ บวกกับนะค่า อาร์ เอส ไอ ที่ต้องลงมาเยอะๆ แสดงว่าราคาต้องหลุดต่ำกว่านะ ต้องเขียนไว้ต่อนะ สองหมื่นแปดพันหกร้อย ครับ ซื้อให้ได้ต่ำกว่านี้ฮะ ถึงจะได้เปรียบ นะครับแล้วก็ดูจากแนวรับเนี่ยก็จะมีแรงซื้อกลับในตลาดบ้านเราตลอดใช่ไหมก็ลุ้นปรับตัวขึ้นไปต่อ ไปขายที่เท่าไหร่เนี่ย สองหมื่นเก้าพัน ถ้วนครับเนี่ยถ้ากรอบ sideway ใครกันไม้กันมือ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ อันนี้ก็ห้ามกันไม่ได้ใครแบบว่า conservative ประมาณว่าเอ้ยอยากซื้อให้ถูกๆก็ สองหมื่นแปดพันหกร้อย ต่ำกว่า เอาเป็นว่าบวกลบ สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ ถ้าอยากเข้าก็ห้ามกันไม่ได้แต่จุดปลอดภัยคือราคาต้องต่ำกว่าเส้น moving average แล้วก็ตัว อาร์ เอส ไอ เห็นไหมตอนนี้ อาร์ เอส ไอ พยายามยกถ้ามันยกเราเข้าไม่ทันก็ไม่เป็นไร นะคุณไม่เห็นเลยครับว่าราคาจริงๆมันไม่ไปไหนมาเนี่ยตั้งสองอาทิตย์แล้ว นั้นในอาทิตย์นี้อีกอาทิตย์หนึ่ง จริงๆนะเทรนด์มันน่าจะมาจากอาทิตย์หน้านะครับที่ ผลการประชุมของธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของ ยู เอส ดอลลาร์ตลาดหุ้นแล้วก็อัตราเงินเฟ้อต่างหากในอาทิตย์ ลงมาเยอะๆซื้อของถูกปรับตัว rebound ขึ้นไปอาทิตย์ก็ขายทำอะไรนี่มุม trading ฮะส่วนคนที่นะครับรออยู่นี่ก็รอตลาดเผยตัว ในกรณีที่ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าจากการที่ธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐสมมุตินะ ประกาศว่าอัตราเงินเฟ้อจริงที่แท้จริงตอนนี้ทะลุ สองเปอร์เซ็นต์ ไปตั้งนานแล้วทองอ่อนค่าไอ้ประธานโทษ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าทองไปต่อทะลุ สามหมื่น คุณเป็นนักลงทุนระยะยาวอย่างที่บอกเรื่อง Money Management ไป ถ้ายังจำกันได้เนี่ยพีระมิดคว่ำพีระมิดหงายเนี่ย เนี่ยคุณเป็นพีระมิดหงายใช่ไหมก็เอาประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะตาม follow ตลาดต่อถ้าเขาสมมุติว่าราคาทองทะลุ สามหมื่น ไปก็ไม่ได้เสียหายครับ แต่ถ้าเขาลงมาเยอะๆคุณก็ใช้ฐานพีระมิด เพราะคุณเป็นพวก conservative ถูกไหมครับ และเป็นนักลงทุนระยะยาวก็มาซื้อข้างล่าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนทองพักฐานนั่นแหละครับก็ใช้กลวิธีนี้ก็ได้ไม่ต้องกลัวตกรถครับเราก็แย่ไปต่อก็ได้นะครับในขณะที่ถ้าราคาทองทะลุไปต่อ แต่ถ้ากลับกันเนี่ยราคาทองพักฐานคุณได้ซื้อเยอะๆแน่ข้างล่างครับ เอาละครับสรุปรวมความวันนี้อาจจะเร็วหน่อยเพราะจริงๆแล้วก็พูดไปเยอะแล้วนะครับเมื่อวันเสาร์ผมก็อยากจะประหยัดเวลาในการรับชมของทุกท่านนะครับช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วครับ ต้องลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่หลังจากนี้ สวัสดีครับ